พี่น้องครับมาฮอดแล้วครับนี่ครับตลาดปลาครับถนนสวรรค์ชายโขงครับพี่น้องครับ ตลาดปลานะครับถนนสวรรค์ชายโขง ผมก่อนที่จะไปดูตลาดปลาผมก็พามาดูวิวสวยๆนะครับเนี่ย วิวงามๆหิมน้ำของครับพี่น้องครับ โอ้ยตรงข้ามกับวัดพระธาตุศรีโคตรบองครับพี่น้องครับ นี่ครับกับบรรยากาศยามเช้ายามเที่ยงยามแลงครับ มีบรรยากาศทุกยามครับ โอ้นี่ก็เป็น ม่องนะครับม่องที่ เอ่อ ชาวบ้านนะครับหาปลานะครับหาอยู่หากินนะครับยามมื้อแลง นะครับ ภูเขา สลับซับซ้อนครับพี่น้องครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับของสปปลาวนะครับ สวยงามอีนี้ครับพี่น้องครับ งาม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 ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ถนนสวรรค์ชายโขงนะครับสามารถที่จะ เบิ่งวิวทิวทัศน์ทางฝั่งสปปลาวก็ได้นะครับ มาฮอดยามมื้อแลงครับมาฮอดยามมื้อแลง อู้ มี ของมาขายนำนะครับมีสินค้ามาจำหน่ายนำนะครับ โอ้อันนี้เป็นไส้กรอกปลาน้ำคลองบ่นี่คือยาวแท้
อ่าจะบอกกันโง
<laughs> เนาะไส้กรอกปลาน้ำคลองเนาะ โอ้ปลาข้างไปปลามันบ่จักทางไปเนาะ ครับ ครับ <laughs> บ่จักทางไปก็เลยเป็นปลาข้างพอดี นี่นะครับ ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องครับยามมื้อแลง เนี่ย ยามเช้าก็มีได้บรรยากาศครับ ยามเช้าก็มียามเที่ยงก็มียามแลงก็มีครับบรรยากาศ มีแนวอยู่แนวกินครับมาขาย นะครับ หลายอันหลายแนวครับพี่น้องครับ ครับหน่อไม้ก็มีหั่งผึ้งก็มีครับ ผักก็มีครับ เห็ดก็มี
อันนี้
มักตองก็มีครับพี่น้อง
สี่ร้อยสามสิบอันนั้นสองร้อยห้าสิบจ้ะอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบได้กินลาบพร้อมหัวน้ำพร้อม
โอ้ ผึ้งนี่เท่าไรกับผึ้งนี่
มันมีหลายราคาจ้ะสี่ร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
โอ้มันแพงน้ำถุงครับ อันสี่ร้อยกว่าใส่ถุง
ก็ใจถุง
ครับ
อันนี้หัวน้ำมันใหญ่ใหญ่
โอ
ใหญ่ขนาดติดไปขวดหนึ่งจ้ะ
้บอกครับ โอ
ขวด้ขวดกลมมันนะจ๊ะ
อันนี้สี่ร้อยกว่าเลยครับ
สี่ร้อยสามสิบ
ก็คือไปซื้อของน้ำโลตัสแมคโครนั่นแหละครับสี่ร้อยกว่าเขาก็สิใส่ถุงครับอันสองร้อยกว่าก็สิบ่ใส่ถุง คือซื้อไข่นี่แหละ ไข่แพงละร้อยซาวก็ใส่แพ็คไว้อย่างดีครับ
ใส่คู่แล้วเนี่ย
นี่ครับกับบรรยากาศยามแลงผู้ข้ากับข้าก็เคยมาเทื่อตำอิดเด้นี่นะเทื่อแรกได้ โอ้ครับ
ช่องไหนครับเพื่อจะได้ติดตาม
ช่องโตโต้สโนแยมครับ ช่องโตโต้สโนแยมซุมปุ้ยซุมปุ้ยครับมีทุกอย่างทุกแนวครับนี่นี่ อันนี้หมักม่วงก็ซื้อซื้อไปนี่ไปใส่น้ำได้เลยครับนี่ หมักม่วงนี่ครับม่วงแก้วครับ
อันนี้เป็นมะม่วงแก้วนะจ๊ะ
ครับนั่นแหละแก้วครับ
เอาไปใส่น้ำ
ใส่น้ำได้ครับม่วงแก้ว มันเป็นแก้วครับ
ราคาบ่ทัน
บ่ทันเนาะ เฮ้ยพี่น้อง อันนี้กับผักตองก็มีไข่เป็ดก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ถนนสวรรค์ชายโขงครับพี่น้องครับ โอ้อันนี้สดๆครับปลาเขาเอาขึ้นมา สดๆครับ ครับสดๆเลยนี่ครับ นี่ ปลาหยังครับอันนี้ครับ
ปลาอีตุ
ไปตู้บ่ครับอ๋อเขาไปใส่เฮ็ดหยังครับต้มบ่
ไปลาบไปก้อยไปทอด
อ๋อไปลาบไปก้อยไปต้มเนาะไปตู้ไปนึ่ง
ไปนึ่ง ทำได้หลายอย่าง
โอ้ไปตู้ครับพี่น้องครับ
อาหารเลือดรสก็คือก้อยลาบ
โอ้โลละจักบาทครับ
โลละร้อยค่ะ
โลละหนึ่งร้อยนะครับไปตู้
ไปตู้โลละร้อยนะคะ
ครับ โลละร้อยมาตั้งแต่ผู้หน้าวัดพระธาตุนครครับโลละร้อยซ้ำกันเบิด นัดกันแล้วเนาะราคาซ้ำนี้
บ่ได้นัดกับไทยในเมืองเลย
บ่โอ้ ราคาซ้ำกันครับ
ตามการถ้า
โดย
ถ้ามันเยอะๆก็ราคาก็ลง
โอ้ครับ
ถ้ามันขาดอีหลีก็ร้อยเช้า
โอ้ นี่ ปลาอิตุครับพี่น้อง อันนี้ปลาดุปลามั่นได้นี่ครับ
โลแปดสิบ
ปลาตะเพียนครับมีความเพียรหลายปลา
มือได้เป็นสิบโลสองโล
โลจักบาทอันนี้ครับ
อันนี้บ่ปลาตะเพียนนะ
โอ้ปลาตะเพียนเนาะนี่เนาะ
อันนี้บ่
อืม ตัวนี้สี่ขีด โอ้ เกือบโลเนาะอันนี้เนาะ เจ็ดขีดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ครับ นี่ ยามเช้าก็ขายยามแลงก็ขายเนาะ โอ้ อันนี้ไก่บ้านเนาะอันนี้ปลายังก็ครับ
ไปตู้ค่ะ
โอ้ปลาอีตุยามนี้ได้ปลาอีตุเนาะยามนี้เนาะ โลละร้อยบาทที่กัน มะม่วงถุงละยี่สิบ
แก้วขี้มิ้น ม่วงแก้ว
แก้วขี้มิ้นเนาะ
แก้วขี้มิ้นจ้า
มาจากฝั่งพุ้นบ่
ฝั่งไทยนี่แหละค่ะ
อืมฝั่งไทยเนี่ยเนาะ
ฝั่งไทยนี่แหละค่ะ
แก้วขมิ้นก็มี
อยู่อยู่อยู่บ้านหนองจันค่ะ
อืมบ้านหนองจันเนาะครับ
จ้าอยู่บ้านหนองจัน
ใกล้บ้านก็มี
จ้าไก่บ้าน
แต่ว่ามื้อนี้มาเป็นใกล้แคมคลองได้มื้อนี้ฮะ
จ้าไก่น้ำโขง
อืม
ไส้ก็มี
อู้ใส่ก็มี
โลหิตก็มี
โลหิตบ่นี่
จ้าโลหิตไก่ค่ะ
โลหิตมันเป็น
จ้า
น้ำก้อนละเด้เนาะ
จ้า
โอ้มันเป็นแข็งละ
โลหิต
มันแข็งแล้วพี่น้องเลย
ต้มให้มันสุก
โอ
จ้าต้มให้มันสุกทำสะอาด
้ ขายยามเช้ายามแลงก็ขายบ่นี่ครับ
จ้า
ตลาดเช้าก็มีบ่
จ้า
จักโมงยามมื้อเช้านี่ครับ
ตีห้าครึ่งหกโมงจ้า
ขายอยู่นี่บ่ครับโอ
ขายด้ีพอได้ขาย
ขายดีเนาะ
ผักหญ้าในหัวในสวนก็เก็บมาขาย
ยามแลงก็ขาย
ค่ะขายปกติมีย้อนมะอึย้อนมะบวบ
โอ
จ้าของในสวนเป็นมะฮุ่งซุกมีอย่างก็เก็บมาขายจ้า
้ อื มครับ
พริกเขาก็ปลูกเองพอเพียงสิบ้บาท
โอ สิบบาทเนาะนี่เนาะครับ
จ้า เก้าสิบบาท
โอ้ขายถูกครับพี่น้องครับเพื่อสิปลูกออกมาเป็นต้นได้เนาะบักพริกเนาะ โอ้ยนี่แหละครับบรรยากาศของ ถนนสวรรค์ชายโขงครับพี่น้องครับ สุดพอดีครับปีนี้เพิ่นสร้างฮอดนี่เนาะ
บ้านหนองจัน
ปีหน้าสิต่อไปอีกเนาะ
นี่นี่เพิ่นกำลังสร้างจะหน่อยเพิ่นก็แล้วเลย
อ๋อ
สร้างไปฮอดบ้านเมืองเก่าบ้านเมืองเก่าแล้วล่ะเด้
โอ้
ยังแต่ค่าแต่บ้านหนองจันซื่อๆนี่
โอ
ปี้หน้าก็คือสิแล้วอยู่ดอก
ยัง ยังน้อยนึงเนาะ
จ้า
ครับ
แล้วก็ทะลุไปฮอดตะอ้อทะลุไปคำเข้าทะลุไปธาตุ
โอ้ครับ
ทะลุได้
โอ้คัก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 ครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศถนนสวรรค์ไส้โขงครับพี่น้องครับ มายามเช้าก็งามครับมายามเที่ยงก็ฮ้อนในจังหน่อยครับมันแดดเนาะครับ มายามแลงก็สิเย็น เนี่ยได้ของมากินพร้อมเนาะครับได้แรงได้ง่ายเนาะครับมาฮอดได้แรงได้ง่าย
ซื้อไก่กระแถมตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดพร้อมได้
โอ้
แถมมะพริกพร้อมซื้อไก่ก็ได้
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องเลย สุดยอดสุดยอด
ซื้อกับมันมัน
มีทุกอย่าง ทุกแนวทุกแบบ อืม อู้ปลาอีหยังอันนี้ครับ
ปลาโจกเขียวค่ะ
ปลาโจกเนาะ
เอาถามเราดูเราเสียบ่ปลาโจกเขียว
ปลาโจก โจกเขียว อันนี้ตะเพียนเนาะนี่ครับ
บ้านเฮาเอิ้นปลาปาก
ปลาปากเนาะอ๋อปลาปาก นี่ปลาปากครับคุณผู้ชมครับ ปลาปากนะครับไม่ใช่เรนูนะครับปลาปากนะนี่นะอืม นี่นะครับกับบรรยากาศ โอ้เป็นตะย่างจะเดินส้มนะครับพี่น้องครับ ครับ นี่แหละครับทั้งล่างทั้งลุ่มนี่ก็เป็น บรรยากาศของ ฟิชแมนนะครับเป็นคนหาปลานะครับ อยู่ทางใต้นี่แหละครับ หาปลาได้หรอบ่นี่ นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศตรงข้ามกับ วัด พระธาตุสีโคตรนะครับพระธาตุสีโคตรตะบอกพี่น้องครับ วิถีคนหาปลานะครับนี่ครับ อีกวิธีหนึ่งที่แนะนำให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับฝากติดตามช่องโตโต้สโนแยมนะครับกับวันนี้นะครับ บรรยากาศดีๆยามแลงๆนะครับยามแลงๆนะครับผู้คนก็มาเลือกซื้อเลือกหานะครับ อาหารนะครับแล้วก็ บรรยากาศดีๆฝากตอนนะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง โตโต้สโนแยมสุมปุสุมปุยนะครับ มีสุอันสุย่างสุแนวนะครับมีหลายภาษาหลากหลายภาษานะครับ อ่า อี พี นี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับฝากตอนซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปมีอหย่างเดี๋ยวสิมา เล่าสู่พี่น้องฟังว่า มีอีหยังแน่นะครับ โอ้ งามงามงามครับบรรยากาศ เอาฝั่งนั้นเป็นสปปลาวนะครับใกล้ๆกันนี่ครับ ผมว่าประมาณโลนึงครับประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยครับ ตรงข้ามวัดพระธาตุศรีโคตบองนะครับพี่น้อง ซูมๆให้เบิ่งก่อนครับโอ้ ตรงข้ามวัดพระธาตุศรีโคตรเลยครับพี่น้อง อ้าวครับ มีความสุขหลายๆครับอยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนเด้อครับ มีความสุขหลายๆสำหรับ อี พี นี้ อยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ